สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันพุธที่ 8 เดือนมีนาคม พศ 2566 อยู่กับผม แอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้โรมาโน่ยืนยันอีกเสียงนะครับ ลาป็อกมีโอกาสจะชิ่งเรือในช่วงซัมเมอร์ รวมไปถึงอิลคายกุนโดกันก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในส่วนของอนาคตของเขากับทีมด้วย วอลเกอร์ครับผมมีข่าวฉาวหลุดออกมานะครับเป็นการทำอนาจารในพื้นที่สาธารณะเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันรวมไปถึงมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับมิดฟิลด์ที่เป็นเป้าหมายของซิตี้และก็ยินดีกับตำนานเรืออย่างไมค์ซัมเมอร์บีด้วยนะครับที่ล่าสุดเข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นั่นเองนะครับนี่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะถ้าอยากจะลงโฆษณาลงสินค้าต่างๆนะครับก็ติดต่อมาได้โดยตรงเลยที่ผมใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับช่องทางสุดท้ายในการ support ช่องนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ supporter membership นะครับมี 1 ระดับ 150 บาทต่อเดือนรวมไปถึงช่องทางการ donate ต่างๆทั้ง Super Chat Super Sticker นะครับ Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นกันผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มา เริ่มกันเลยกับข่าวสารแรกประจำวันนี้นะครับผมขอเริ่มด้วยผลการแข่งขัน UEFA Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนที่เกิดขึ้นเลก 2 นะครับมี 2 คู่ก็คือเบนฟิก้ากับคลับบรูชแล้วก็ทางเชลซีและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็เป็นทางเบนฟิก้าและเชลซีนะครับที่สามารถทะลุเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนั่นเองนะครับเบนฟิก้าเนี่ยเรียกว่าโอ้โหถล่มทั้งไปทั้งกลับ นะครับผลสกอร์รวมนี่คือ7-0นะ7-0เลยนะครับแล้วก็ เชลซีนะครับเรียกว่าพลิกกลับมานะครับแซงเข้ารอบไปได้นะครับคือนัดแรกเนี่ยไปแพ้ 1-0 และนัดนี้กลับมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วก็ชนะไปได้ 2-0 เข้าสู่รอบต่อไปได้นั่นเองโดยคืนนี้จะมีอีก 2 คู่ก็คือทาง บาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นบิ๊กแมตช์เจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับนัดแรกนี้เป็น ทางบาเยิร์น นะครับเป็นทางบาเยิร์นที่ ชนะมาก่อน1-0นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นทางท็อตแนมฮอสเปอร์กับทาง AC มิลานนะครับก็เป็นทางมิลานที่นำมาเกาะในเลกแรก 1-0 นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นทีมไหนนะครับสำหรับระหว่าง 2 คู่นี้ที่จะเข้าสู่ รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะตามเชลซีกับเบนฟิก้าเข้าไปนั่นเอง นะครับส่วนแมนซิตี้ UCL ก็ต้องไปรออีกสัปดาห์หนึ่งนะครับสัปดาห์หน้ากลางสัปดาห์หน้าถึงจะเตะเลก 2 กับทาง RB Leipzig นั่นเอง ทีนี้มาสู่ข่าวของทางสโมสรของเราโดยตรงกันนะครับเข้าสู่เนื้อหาหลัก ก็ข่าวแรกขอยินดีกับตำนานเรือก่อนก็แล้วกันอย่างทางไมค์ซัมเมอร์บีนะครับเป็นทูตแล้วก็เป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับที่ล่าสุดได้เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น OBE จากเจ้าชายวิลเลียมนะครับที่พระราชวังวินเซอร์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับหลัง เจ้าตัวเนี่ยเคยได้ผ่านการลงเล่นให้กับ สโมสรของเราเรือใบสีฟ้า 357 นัด พร้อมช่วยสโมสรคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 หรือว่าลีกสูงสุดอังกฤษในสมัยนั้นได้นะครับในซีซั่น 1967-68 นะครับก่อนจะคว้าแชมป์ FA Cup นะครับลีกคัพ คัพวินเนอร์คัพนะครับหรือว่าแชมป์ระดับยุโรป แล้วก็ Charity Shield นั่นเองนะครับนี่เป็น trophy ที่ซัมเมอร์บีนั้นคว้ามาได้ร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ ก็สำหรับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น OBE นะครับก็คือ เรียกว่าเป็นเครื่องหมายนะครับหรือว่าเป็นชั้นยศที่มอบให้แก่บุคคลที่สร้างประโยชน์แก่สาขาอาชีพของตนนะครับซึ่งคนดังที่เคยได้รับ ชั้นยศนี้นะครับชั้นยศ OBE เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีทั้งอดีตนักเตะอย่างเดวิด เบคแฮมรวมไปถึงวิกตอเรียเบคแฮมด้วยนะครับแอนดี้เมเร่นะครับเป็นนักเทนนิสชาวสกอต นะครับกอร์ดอนแรมซี่นะครับเชฟชื่อดังของ นะครับที่เรารู้จักกัน นะครับประมาณนั้นนะครับที่เคยได้ ชั้นยศนี้นะครับนั่นเองก็ยินดีกับทางไมค์ซัมเมอร์บีด้วยนะครับไปกันต่อที่ ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ session แรกหลังจาก ชนะนิวคาสเซิลมานะครับเป๊ปให้เวลาพักผ่อนกับแข้งเรือ 2 วันนะครับวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็มา รายงานตัวฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับนี่เป็น session วันอังคารนะครับก็เปิดมาด้วยนาธานอาเก้เลย นะครับแล้วก็นี่นะริโก้ลูอิสนะครับแบโดซินวามาพร้อมกับกวาดิโอล่า นะฟิลโฟเดนนะครับ ยูคายกุนโดกันนะครับรูเบนดีอาร์ตเควินเดบรอยนะครับนี่ก็แกล้งพี่แบร์กันอีกแล้วนะมีวอลเกอร์นะครับมาเรสนะ <laughs> แล้วก็ ดีอาร์ต นะครับโคพาเมอร์นะน้องโคมาซ้อมด้วยนะครับเซอร์จิโอโกเมสก็เช่นกันแจ็คกริลิชนะครับ ครบถ้วนกระบวนความ นะครับที่มาฝึกซ้อมนะโฟเดนที่มีข่าวว่าการบาดเจ็บเท้ากำเริบนี่ก็ดูสีหน้าสีตาโอเคนะมาฝึกซ้อมตามปกตินะครับก็ตามนั้นนะครับก็ดีแล้วแหละนะครับที่ไม่มีใครหายไปจากการฝึกซ้อมนะแต่ว่าในภาพนี้อาจจะไม่ได้ จับไปโดนเออร์ลิงฮาแลนด์นะแต่ว่าน่าจะซ้อมตามปกตินะสำหรับ เออร์ลิงฮาแลนด์นะไม่น่ามีอะไรแบบ เป็นอุบัติเหตุอะไรนะครับเมื่อกี้ภาพจับไปที่คายวอลเกอร์แล้วนะครับล่าสุดมีข่าวฉาว ของทางคายวอลเกอร์นะครับก็ตีข่าวมาจากทางเดอะซันสื่อที่ขึ้นชื่อเรื่องข่าวฉาวนะครับซึ่งแม่นนะครับข่าวฉาวนี่คือแม่นแล้วก็ <laughs> เป็นนักเตะของเรานะครับ เฮียวอล์ก นะครับล่าสุดมีข่าวฉาวว่า เรียกว่าแสดงพฤติกรรมอนาจารนะครับในพื้นที่สาธารณะ นะครับก็คือ อย่างที่บอกไปเป๊ปเนี่ยให้ เวลาในการพักผ่อนเนี่ยของแข้งเรือใบสีฟ้าหลังจบแมตช์ของนิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์เนี่ย2วันวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ย นะครับเกิดขึ้น นะครับในช่วงวันอาทิตย์นะครับช่วงเย็นวันอาทิตย์ในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ก็วอลเกอร์เนี่ยได้ไปที่คลับแล้วก็บาร์แห่งหนึ่งนะครับในแมนเชสเตอร์ ช่วงเวลาประมาณสัก5 โมงเย็น 5 โมงครึ่ง นะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในคลับในบาร์นั้นเนี่ยถึงประมาณ1 ทุ่มประมาณสัก90 นาทีนะครับซึ่งในระหว่างที่อยู่ในร้านนั้นเนี่ยก็มีนะครับ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่งแสดงออกคือเขาไปกับกลุ่มเพื่อนเขานะสำหรับคายวอลเกอร์ ไปแสดงออกกับเรียกว่าหญิงสาวที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง นะครับมีทั้งการ เรียกว่า คลอเคลียลูบคลำ นะครับแสดง เรียกว่าแสดงพฤติกรรมอนาจารนะครับกับ ผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยามีการกอดจูบลูบคลำนะครับรวมไปถึงมีการโชว์ของลับด้วยนะครับของตัวเองนะครับซึ่ง ทางเดอะซันเนี่ยก็ได้มีการ เปิดเผยภาพเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนนะแต่ว่า เรียกว่าก็แฟนๆสามารถเข้าไปดูในเดอะซันได้แล้วก็เนี่ยมันจะมีคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นซึ่งผมอาจจะไม่ได้ เปิดคลิปนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับเข้าเรียกว่ามันอาจจะมีความผิดนะครับหลังจากนี้ถ้าหากมีการสอบสวนในส่วนตรงนี้นะครับซึ่ง ในเนื้อหาข่าวเนี่ยบอกว่าถ้าหากมีการสอบสวนแล้วมีความผิดจริงเนี่ยอาจจะโดนโทษจำคุกไม่จำกัดจำนวนนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่จำกัดจำนวนหรือ โดนปรับแบบไม่จำกัดจำนวนนะครับสำหรับโทษความผิดตรงนี้เนี่ยที่มีการแสดงเกิดขึ้นสำหรับพฤติกรรมของไคลวอลเกอร์ ก็เรียกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นนะเอาจริงๆเนี่ยเป๊ปจุดประสงค์คือให้ไป reset ร่างกายจิตใจนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องตรงนี้เนี่ยมันไม่สมควรอย่างยิ่งแล้วเจ้าตัวเองเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกในพฤติกรรมแบบนี้นะครับถ้าจำกันได้ในช่วงล็อกดาวน์โควิด -19 เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมีข่าวที่แหกล็อกดาวน์ออกมาจัดปาร์ตี้เซ็ก นะครับสำหรับวอลเกอร์นะ ซึ่งก็ มีปัญหากับภรรยาเขาเนี่ยจนสุดท้ายก็มาคืนดีกันแล้วก็แต่งงานกันในที่สุดนะครับแต่ว่า นั่นแหละก็ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะไม่รู้ทำไมถึงไม่เข็ดหลาบนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มี case study ให้ได้เห็นนะครับในเรื่องตรงนี้นะเกี่ยวกับเรื่องเพศอะไรพวกเนี้ยกับทางนักเตะของเราอย่างเบนจามินเมนดี้เนี่ยนะครับที่โดน ต้องขึ้นศาลหมดอนาคตกันไปนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่แกเฮียแกนี่ไปโดนตัวไหนมานะครับถึงจะมีข่าวตรงนี้ขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวต้องรอดูติดตามไปนะว่าจะมีโทษปรับหรือโทษอะไรยังไงนะสำหรับพฤติกรรมตรงนี้ของคายวอลเกอร์นะครับซึ่งบอกตรงว่าเป็นพฤติกรรมที่ ไม่โอเคและ แฟนบอลเนี่ยมองก็รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขาทำด้วยเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันสำหรับเรื่องโทษของเขาถ้าหากมีการไต่สวนสอบสวนกันเกิดขึ้นนะครับว่าจะมีความผิดจริงอะไรหรือเปล่า ครับ มาสู่เนื้อหาของ เกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงกันบ้างนะครับในรอบวันนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้เมื่อวานก็มีรายงานไปแล้วแหละนะครับเรื่องของอเมริกลาป็อกจากทางมาติโอโมริโตของริเลโวแล้วก็ทางเฟร์นันโดโปโลจากทางมุนโดนะครับเกี่ยวกับเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาสำหรับอเมริกลาป็อกวันนี้มีมาอีกรายหนึ่งก็คือทางนักข่าวคนดังจากอิตาลีอย่างฟาบริซิโอโรมาโนนะครับก็รายงานเหมือนกันว่าลาป็อกมีโอกาสจะย้ายหนีเรือในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็โรมาโนเนี่ยบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่เป็นรูปธรรมสำหรับอเมริกลาป็อกที่อาจจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้และเป็นความจริงที่บาร์เซโลนานั้นมีความสนใจในสถานการณ์ของอเมริกลาป็อกกับแมนซิตี้อย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังไม่ได้มีความใกล้เคียงหรือว่ามีอะไรที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวข้องกับสโมสรจากลาลิก้านอกจากบาร์ซ่าแล้วเนี่ยยังมีสโมสรอื่นๆที่มีความกระตือรือร้นในการจะเซ็นสัญญากับอเมริกลาป็อกเช่นกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะไม่ใช่มีแค่บาร์ซ่านะครับแต่มีทีมอื่นด้วยเหมือนกันสำหรับโรมาโน่ซึ่งก็ตรงกับหลายๆเจ้าที่เรียกว่าเล่นข่าวลาป็อกเหมือนกัน นะครับซึ่งโรมาโน่ก็ยืนยันตัวแทนเหมือนกันว่าซิตี้ก็มองไปที่ ยอสโก กวาดิโอนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเสียลาป็อกไปเนี่ยนี่จะเป็นชื่อแรกเลยสำหรับตัวแทนของอเมริกลาป็อก นะครับอิลคายกุนโดกันโรมาโน่ก็รายงานเหมือนกันบอกว่าตอนนี้กุนโดกันยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานี้นะครับจริงที่บาร์เซโลนานะครับเป็นเรื่องจริงที่บาร์เซโลนานั้นชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมอิลคายกุนโดกันแต่ก็มีสโมสรอื่นๆที่ต้องการเซ็นสัญญาแบบฟรีเอเย่นกับกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกเช่นกันคล้ายๆกับลาป็อก คือไม่ได้มีแค่บาร์ซ่านะครับแต่คือบาร์ซ่าน่าจะเป็น main หลักนะที่สนใจและชื่นชอบ แข้งจากแมนซิตี้นะครับทั้งลาป็อกทั้งอิลคายกุนโดกันรวมไปถึงเบร์นาโดซินวาด้วย 3 คนนี้อยู่ในเรดาร์และมอนิเตอร์ของบาร์เซโลนาซึ่งต้องจับตาดูว่าซัมเมอร์นี้จะย้ายไปบาร์ซ่าทั้ง 3 คนหรือเปล่าแต่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยถ้าจะย้ายไป 3 คนนะน่าจะน้อยอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งหรือว่า2จาก3นี่อาจจะเป็นไปได้อยู่ อีกจะลาป็อก กุนโดหรือกุนโดเบร์นาโดอะไรแบบเนี้ย นะครับซึ่งนักข่าวจากทางดาริโอสปอร์ตเนี่ยเป็นอีกสื่อหนึ่งนะครับในโปรตุเกสที่รายงานเหมือนกันว่า บาร์ซ่านั้นมอนิเตอร์แล้วก็เอาใจใส่กับนักเตะ3คนนี้อยู่จับตามองอย่าง ใกล้ชิดนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีความชัดเจนในช่วงซัมเมอร์นี้แหละนะครับทั้งลาปอร์ตอิลคายกุนโดกันแล้วก็เบรนาโดซินวา นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นข่าวที่แบบยังฟุ้งๆอยู่นะครับแต่ก็เริ่มมีกระแสขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะเพราะมันใกล้ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วก็ใกล้ในช่วงตลาดเปิดนะครับตลาดเปิดช่วงมิถุนาใช่ไหมเดือนนี้ก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนาอีก2เดือน 2-3 เดือนนะครับมันก็จะมีการเริ่มเล่นข่าวไปเรื่อยๆนี่แหละเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆน่าจะมีความชัดเจนขึ้นมานะครับสำหรับข่าวเกี่ยวกับแข้งซิตี้ที่มีโอกาสจะย้ายออกนั่นเอง ทีนี้พอมีข่าวย้ายออกก็มีเชื่อมโยงย้ายเข้านะครับก็มีข่าวจากทาง ฟุตบอลอินไซเดอร์นะเป็นผู้สื่อข่าวชื่อว่า พีทโอรุกนะครับก็ เป็นผู้สื่อข่าวของทางฟุตบอลอินไซเดอร์นะย้ำเตือนทางเลือกของซิตี้เหมือนกันนะในกรณีที่ต้องเสียมิดฟิลด์ไปอย่างเช่นแบโดซินวาหรืออิลคายกุนโดกันเนี่ยเขาก็ย้ำเตือนว่าซิตี้เนี่ยจริงๆสามารถสำรวจความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวกลับมาอีกครั้งสำหรับมิดฟิลด์ดาวรุ่งอย่างโรมิโอลาเวียนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หากเสียมิดฟิลด์ไปนะครับทั้งเบร์นาโดทั้งกุนโดเนี่ยพวกนี้สามารถเรียกว่าย้อนกลับไปซื้อ ดาวรุ่งรายนี้ที่เราเคยขายให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ซิตี้เนี่ยขายลาเวียไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ประมาณ14ล้านปอนด์ ให้กับเซาท์แฮมป์ตันแต่ว่ามีพ่วงออปชั่นซื้อกลับเอาไว้ที่40ล้านปอนด์โดยเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ลงเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว16เกมทำได้1ประตูนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าโอเคแหละมันก็มีทางเลือกจริงๆแต่ว่า ผมมองลาเวียนะครับเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ box to box คือถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ได้นะครับเป็น CM ได้แต่ว่าธรรมชาติมันคือ CDM เป็น holding เป็นตัวตัดเกมคล้ายๆเฟร์นันดินโญ่คล้ายๆเล่นตำแหน่งเดียวกับคาวินฟิลิปแล้วก็โรตรีเพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาแทนตำแหน่งของกุนโดเบร์นาโดเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลมันไม่ตรงตัวนะครับมันไม่ถูกโจทย์ไม่ตรงโจทย์สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เขาแค่อาจจะเสนอทางเลือกให้กับเรานะว่าย้ำเตือนว่าโอเคคุณยังมีสัญญาในการคว้าตัวกลับมาได้นะในตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งเขาอาจจะมอง ลาเวียพัฒนาไปเป็นบทบาทมิดฟิลด์เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ได้ในอนาคตแต่ผมมองว่า ด้วยอายุด้วยประสบการณ์ด้วยการพิสูจน์ตัวเองเนี่ยยังกลับมาทดแทนในตำแหน่ง มิดฟิลด์ เชิงสูง box to box แบบกุนโดแบบแบร์นาโดไม่ได้ถ้าจะเอามาในซีซั่นหน้าเลยเนี่ยลาเวียยังไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับรวมไปถึงตำแหน่งแบบธรรมชาติของเขาเองก็ยังไม่ตอบโจทย์เช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้น ก็ เหมือนเป็นข่าวมาย้ำเตือนแล้วกัน <laughs> ว่าเรายังมีของดีที่สามารถมี option ในการคว้าตัวกลับมาได้นะแล้วซึ่งเขาก็เป็นมิดฟิลด์นั่นแหละนะครับมันก็อาจจะมีเชื่อมโยงกัน นะครับตามนั้นแต่ก็ยังไม่ตรงโจทย์สำหรับโรมิโอลาเวีย ถ้าตรงโจทย์เนี่ยอาจจะเป็นคนนี้มากกว่านะครับก็เป็นทางแม็กอลิสเตอร์นะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ของทางไบรตันนะครับซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงจากทางเบนเจคอบส์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวของทาง CBS Sport นะครับก็รายงานตามข้อมูลของเขาเนี่ยบอกว่า แมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีการเจรจาเป็นการภายในกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มากไปกว่านั้นในขณะนี้นะครับอาจจะเป็นการเจรจาเบื้องต้นนะสอบถามอะไรเบื้องต้นไปอีกทั้งทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเบนเจคอบส์เขาบอกว่ายังมีทั้งลิเวอร์พูลเชลซีนะครับที่ต่างจับตามองมิดฟิลด์รายนี้เช่นเดียวกันสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเมื่อพูดถึงความเป็นไปได้นะครับเกี่ยวกับ แม็กอลิสเตอร์เนี่ย นะครับตอนนี้เขาเนี่ยมีสัญญากับไบรตันจนถึงปี 2025 แล้วก็มี option ขยายเพิ่มไปได้อีก 1 ปี เท่ากับว่าประมาณ 3 ปีนะครับที่มีสัญญาอยู่กับทาง ไบรตันนะครับ โดยรายงานเนี่ยนะครับอ้างอิงจากวงในเนี่ยนะครับซึ่งคาดว่าถ้าหากมีทีมใดทีมหนึ่งเสนอราคาไปนะครับที่เกินกว่า 60 ล้านปอนด์ นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ยอาจจะเป็น ตัวเลขที่ไบรตันอาจจะตอบรับข้อเสนอก็ได้นะมากกว่า 60 ล้านปอนด์เรียกว่า 60 ล้านปอนด์เป็นต้นไปนะครับอาจจะไบรตันอาจจะตอบรับ นะครับซึ่ง เบนเจคอบรายงานต่ออีกนะครับว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยนะครับจะประเมินทางเลือกของเขาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับอย่างไรก็ตามในขณะที่ เขาพูดถึงพรีเมียร์ลีกนะครับเรียกว่าอาจจะย้ายไปทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสของตัวเองที่จะย้ายไปนอกลีกเช่นกันไปลาลิกาสเปนไปบุนเดสลีกาหรืออะไรก็ตามนะครับโดย ตอนนี้เนี่ยเขาโฟกัสลำดับความสำคัญไปที่การเล่นในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะคือเขาอยากเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นประจำนะครับซึ่งเขาให้สัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้เขาโฟกัสแล้วก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบันที่ไบรตันแล้วก็ไม่ได้คิดถึงอนาคตนะครับแต่ผมอยากให้ทีมอยู่ต่อไปในพรีเมียร์ลีกนะครับหมายถึงว่าไบรตันเนี่ยอยากให้แบบเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป นะครับซึ่ง ทางเบนเจคอบส์เนี่ยบอกว่าผู้เล่นคนอื่นๆที่ต้องพิจารณานะครับเมื่อพูดถึงแผนการ ยกย้ายถ่ายทีมเนี่ยของซิตี้เนี่ยในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยในกรณีของขาเข้านะในตำแหน่งกองกลางเนี่ยก็คือทางจูดเบลลิงแฮม นะครับซึ่งเป็น เบนเจคอบส์บอกว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของซิตี้นะครับรวมไปถึงเดคแคนไรซ์ด้วยซึ่งเมื่อวานก็มีการนำเสนอข่าวไปแล้วเหมือนกันนะซึ่งก็ตรงกับทางมาเตโอโมเรโตนะครับที่รายงาน นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็บอกว่าไอ้เบลลิงแฮมเป็นเบอร์1นะครับแต่ก็สนใจทางแม็กอลิสเตอร์เช่นเดียวกันรวมไปถึงเดคแคนไรส์นะครับแล้วก็เบนเจคอบทิ้งท้ายบอกว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแมนซิตี้มีข่าวเชื่อมโยงกับมาเตโอโควาซิชแล้วก็เมสันเมาส์ของทางเชลซีนะครับแต่ว่า คาดว่าไม่น่าเป็นไปได้สำหรับนักเตะ2คนนั้นนะครับซึ่งนักเตะที่กล่าวมาข้างต้นอย่างแม็กอลิสเตอร์อย่างเดคแคนไรส์อย่างจูดเบลลิงแฮมมีความเป็นไปได้มากกว่า นั่นเอง นะครับนี่เป็นข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับมิดฟิลด์ของเรานะฮะ ข่าวสุดท้ายปิดท้ายกันนะครับก็เป็นผู้ตัดสินที่จะตัดสินเกมคริสตัลพาเลซในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นผู้ตัดสินคนนี้เลยนะครับโรเบิร์ตโจนส์นะครับที่จะตัดสินเป็นผู้ตัดสิน on-field นะครับแล้วก็ ผู้ตัดสินในห้อง VAR จะเป็นเนลส์เวบริกนะครับที่จะดูแลในห้อง VAR นั่นเอง นะครับก็สัปดาห์นี้นะฮะวันเสาร์นะครับเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาไทยเราจะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนั่นเอง นะครับนี่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวของผมใน YouTube Channel TCityzens วันนี้หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Come on City!